สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวกับโปเกมอนเอง จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะ มันไม่โฟกัส เดี๋ยวนะโฟกัสสิโฟกัส โฟกัส โฟกัสแล้ว นะคะก็มาดูกันเลยค่ะ คือก็ตัวแรกนะคะจะเป็น การ์ด ที่มันเป็นโปเกมอนค่ะ ล้ม แล้วก็ไปที่สองนะคะจะเป็นตัวละครนะสองตัวถามว่าหายไปไหนหมดเดี๋ยวไปรู้นะ มีไหนอีกอะ อันนี้คือตัวที่เราชอบนะคะที่คือตั้งนาน ล้มอีกแล้ว เดี๋ยวนะ โอเคชัดขึ้นไหม นี่แหละตัวแรกก็จะเป็นตัว เพโรโรมนะคะ ก็นะคะตอนนี้จะเป็นเฟฟูวันนะคะ โกลอนดะ ชาเวอร์ ชาวุต คารามา เน โรนะคะแล้วก็ ด็อกเตอร์โอกิโดด็อกเตอร์โกโอด็อกเตอร์โอกิโดนะคะ ก็ขอโทษนะคะที่พูดผิด ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะเพราะว่าพี่เราเปิดดังอยู่ ก็อันนี้เราชอบมาก ยู ริกา ยูริกานั่นแหละค่ะ ยูริกา ยันชามของ เซเรน่านะคะแล้วก็มีอีวุยค่ะลิเฟีย ชาเวิร์ดมีสองตัวนะ แบ็กเก้แล้วก็ตัวนี้เราชอบมาก ลูซิโอนะคะ ก็ต่อไปค่ะจะเป็นการ์ดเงินการ์ดทองเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่นหล่นหล่น ก็การ์ดเงินการ์ดทอง นี่โอ้ยแสบตามาก เดี๋ยวนะทำไมไม่ค่อยโฟกัสเลย โฟกัสโฟกัส โฟกัสไป โอเคค่ะ ก็นะคะนี่เลย เขาไม่ละเอียดมากนะคะเพราะว่ามันจะเต็มแล้วแล้วพี่อ้นก็โทรมาเมื่อกี้นะคะก็ต้องขอตัวไปรีบแล้วก่อนนะคะก็ใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่อย่าลืมนะคะกด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย